มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดยนายวิเชียรเตชะไพบูลย์ประธานกรรมการ ห่วงใยเยาวชนประชาชนผู้ยากไร้และผู้พิการ มอบหมายคณะกรรมการมูลนิธิลงพื้นที่จังหวัดหนองคายเร่งลดความเหลื่อมล้ำ มอบโอกาสสร้างชีวิตแก่ชาวหนองคายอย่างยั่งยืน รวมมูลค่าที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งดำเนินการ เจ็ดแสน บาท โดยเมื่อวันพุธที่ สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวิรุธเตชะไพบูลย์ที่ปรึกษาประธานกรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายสุรพงษ์เตชะรูวิจิตรกรรมการและรองเลขาธิการ นายณัฐพรจารุศรีพิทักษ์ ผู้ช่วยกรรมการและนางสาวดวงชะตาติยพจนพรกุล ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์ นำทีมลงพื้นที่จังหวัดหนองคาย จังหวัดที่ สิบหก ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน ยี่สิบเอ็ด ครัวเรือน พร้อมมอบจักรยาน จำนวน ห้าสิบ คันแก่โรงเรียนชนบทที่ขาดแคลนจำนวน ห้า โรงเรียน เพื่อให้นักเรียนที่ประสบปัญหาในการเดินทางได้ยืมเรียนรวมถึงการแบ่งเบาภาระค่าพาหนะแก่ผู้ปกครองที่ได้อีกทางหนึ่ง และยังเสริมสร้างให้แก่นักเรียนได้ออกกำลังกาย เรียนรู้กฎจราจร เรียนรู้การแบ่งปัน และดูแลรักษาสาธารณสมบัติร่วมกัน รวมมูลค่าการดำเนินการช่วยเหลือชาวหนองคายในครั้งนี้ทั้งสิ้นจำนวน ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท มูลนิธิยังได้จัดหน่วยแพทย์สงเคราะห์ชุมชน นำทีมแพทย์อาสา เจ้าหน้าที่หน่วยแพทย์ทีมบรรเทาสาธารณภัยกู้ชีพ และอาสาสมัครลงพื้นที่ให้บริการประชาชนฟรี ประกอบด้วยบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป จ่ายยา ทันตกรรม คัดกรองเบาหวาน กิจกรรมนันทนาการ ตรวจวัดสายตาพร้อมแจกแว่น บริการตัดผม ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ โดยมีนายสมพศสมิตะสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายสุรพลแก้วอินทิ ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนเป็นประธานร่วมในพิธี มูลนิธิสมาคมจีนประจำจังหวัดต่างๆ เป็นผู้ประสานงานและร่วมในพิธี รวมทั้งประชาชนเยาวชนและผู้แทนจากสถาบันการศึกษา เป็นผู้รับมอบและอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ร่วมมอบและสร้างสีสันภายในงาน ณ บริเวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ขอขอบคุณภาพข่าว คุณเปิ้ลเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง